เข้าสู่ช่วงทันโลกเศรษฐกิจแล้วค่ะ หลังจากที่ 7 คนไทยถูกทางการกัมพูชาจับกุมตัวไปนะคะ ก็มีหลากหลายความเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้ แต่ประเด็นหนึ่งซึ่งถูกหยิบยกนำมาพูดก็คือเรื่องของความสัมพันธ์อันดี แล้วก็การค้าการขายระหว่างชายแดนค่ะ วันนี้นะคะในช่วงทันโลกเศรษฐกิจค่ะ เราจะไปเจาะลึกเรื่องของการค้าตามแนวชายแดนนะคะ รวมทั้งภาวะเศรษฐกิจภาพรวม ไม่เฉพาะกับไทยกัมพูชาเท่านั้น แต่อีกหลายประเทศเพื่อนบ้านด้วย เราไปติดตามจากรายงานกันค่ะ ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 24 ปี ครบเครื่องทุกเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
กระทรวงพาณิชย์รายงานตัวเลขการค้าชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย พม่า ลาว และกัมพูชา ภาพรวมของการค้ามีมูลค่ากว่า 700,000 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ 26.6 โดยมีตัวเลขส่งออกมากกว่า 400,000 ล้านบาท และยอดนำเข้าร่วม 300,000 ล้านบาท ขณะที่การเกิดดุลการค้าสะสมมีมูลค่ามากถึง 180,000 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีของเศรษฐกิจการค้าในย่านชายแดน ที่ถือเป็นเสาหลักและส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยโดยรวมได้ด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่หลายฝ่ายกำลังกังวลใจอยู่ในเวลานี้ก็คือ เรื่องของความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะพม่าและกัมพูชาที่ถือเป็นคู่ค้าที่สำคัญ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการค้าในย่านชายแดนที่กำลังมีทิศทางสดใส และคุณต่อพงษ์ชัยสาร ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ สภาผู้แทนราษฎร แสดงความเชื่อมั่นถึงศักยภาพด้านการค้าของไทยว่ายังคงเติบโตได้ดีในอนาคต แต่ภาครัฐต้องไม่ลืมเรื่องการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน
ท่านต่อพงษ์คะถ้าถามถึงสถานการณ์การค้าเศรษฐกิจการค้าชายแดนณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านเนี่ยต้องนำเรียนจริงนะว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่สภาพความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านเนี่ย ก็มันมีสภาพที่ลดน้อยถอยลงไปในเรื่องของความเชื่อมั่น
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเอง
ค่ะ
มันก็ส่งสัญญาณแน่นอนว่าวันนี้เนี่ย การได้เปรียบทางการค้าของไทยกับเพื่อนบ้านเนี่ย มันมีข้อกังวลจากผู้ประกอบการมากๆว่า
อือฮึ
ถ้าหนึ่งเนี่ยการเมืองมันไม่เอื้อเศรษฐกิจมันก็มีผลกระทบทันทีเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราใช้การเมืองนำเศรษฐกิจไม่ให้เศรษฐกิจนำการเมืองวันนี้เนี่ยเราได้ดุลการค้าไทยกัมพูชาเนี่ยมากมายมหาศาล
ค่ะ
ยอดปีหนึ่งเนี่ยเรามีไม่ต่ำกว่า 50,000 ถึง 60,000 กว่าล้านบาทแต่การนำเข้าสัดส่วนการนำเข้าจากกัมพูชามาสู่ไทยเนี่ยมันมียอดเพียงน้อยนิดเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขของเขาแล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้สถานการณ์ไทยกัมพูชาถามว่ามันเกิดวิกฤตในความเชื่อมั่นผนวกกับที่เรากรรมาธิการเราลงไปในพื้นที่อย่างไทย กับพม่า ในด่านแม่สอดอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็พบตัวหนึ่งว่าการปิดด่านของไทยกับแม่สอดเนี่ยกินระยะเวลามา เกือบครึ่งปีแล้วนะครับ
อือฮึ
มันส่งผลกระทบอย่างมากมายมหาศาลเพราะว่าอะไรปีใน 2552 เนี่ย ประมาณการหรือตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าประมาณยอดค้าเนี่ยประมาณ 28,000 ประมาณการในปีต่อไปก็คือปี
ค่ะ
53 เนี่ยเขาประมาณการถึง
อือฮึ
35,000
แต่ทีนี้ไม่ได้แล้ว
แต่ตรงนี้มันพอปิดไปประมาณเกือบ
เสียโอกาสไปแล้วมันปิดไปแล้ว
5 เดือน 6 เดือนเนี่ย 4-5 เดือนเนี่ย
ค่ะ
มันมียอดให้เห็นได้ชัดก็คือในช่วงเดือนตุลาปี 53 เนี่ยเปรียบเทียบกับปี 52 มัน 2,800 ล้านในเดือนเดียวนะในปี 53 เนี่ยเดือนตุลามันกลับมาเหลือเพียงแค่800 ล้านเนี่ยมันทำให้ตัวเลขที่รัฐไทยเนี่ยได้เปรียบอยู่ก็กลับกลายเป็นผลประโยชน์น้อยลง
ค่ะ
การอำนวยความสะดวก ของด่านที่มันเป็นด่านทางการเนี่ย
ค่ะ
มันปิดลงเนี่ย ทำให้สินค้าของไทยเนี่ยสูญเสียการแข่งขันไปมาก
อืม
เพราะว่าไม่มีโอกาสที่เข้าไปแข่งขัน ทำให้สินค้าของเพื่อนบ้านหรือ คู่ค้าหรือคู่แข่งขันเนี่ย
อืม
มีความได้เปรียบทันทีเลย
อย่างเช่นของประเทศไหนบ้างคะ
อย่างเช่นสินค้าที่ลอกเลียนแบบของไทยเนี่ยแพคเกจจิ้งเหมือนกัน Product ไม่เหมือนกันไส้ในไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ที่มาจาก จีนนะครับผมทำให้ความได้เปรียบของเขาเนี่ยมีปริมาณยอดสั่งซื้อมาเท่าๆกับของเรา
อืม
แต่การคำนึงถึงคุณภาพของผู้บริโภคเนี่ยก็ยังคำนึง ถึงสินค้าของเราอยู่
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องระยะเวลาที่ยาวนานไปเนี่ย โดยนโยบายของรัฐไม่สามารถที่จะไปมีส่วนผลักดันในการแก้ไขปัญหาได้เลยเนี่ย ผมคิดว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างมากมายมหาศาลต่อผู้ประกอบการทันที
ในส่วนของผู้ประกอบการเองมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือหรืออะไรเข้ามายังในส่วนของกรรมาธิการต่างประเทศบ้างไหมคะ
ก็มีครับก็คือให้เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ
ต่างๆ
ร้องขอไปยังทางรัฐบาลให้
อืม
มีมาตรการแก้ไขอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อส่งสัญญาณให้กับผู้ประกอบการได้รับทราบนะครับเขาจะได้เตรียมตัวได้ทัน
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลที่เราจะได้รับนะครับผม
ถามถึงในจุดของการค้าชายแดนต่างๆแต่ละแห่งเนี่ยนะคะมูลค่า ถ้ารวมแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะท่าน
โอ้ถ้ารวมแล้วเนี่ยเอาง่ายๆนะครับวันนี้รายได้หลักของประเทศไทยเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวและบริการ
อือฮึ
ท่องเที่ยวและบริการเนี่ยผมคิดว่ามันคิดว่าเป็นประมาณ 35-40% ถ้าบอกว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวประมาณการของรัฐบาลเนี่ย15 ล้านคน
อ
มีรายืได้ประมาณ
ม
650,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับผมคิดว่าเศรษฐกิจชายแดนเนี่ยมาไม่ที่2ก็อันที่3นะครับที่จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า
อืม
2-3 แสนล้านบาทนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยสะดวกกันแล้วก็ท่องเที่ยวภายในภูมิภาคกันเองเนี่ยมันก็จะขยายผลไปได้เพราะว่าถ้าเรามีความมั่นคงมีความยืนยันว่าชีวิตและทรัพย์สินของคนที่มาอยู่ในประเทศไทยมีความปลอดภัย
อืม ค่ะ
นะครับผมคิดว่าก็จะมีคนหลั่งไหลเข้ามา
แล้วคุณต่อพงษ์มองถึงอนาคตในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าชายแดนว่าจะเป็นยังไงต่อไปคะนับจากนี้
รัฐควรจะเอาใจใส่นะครับในเรื่องของการดึงความเชื่อมั่นของประเทศเพื่อนบ้านกลับมาสู่ภาคปกติผมเชื่อมั่นนะครับว่า ภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่จะส่งผลกระทบตามมาในทางที่ดีเนี่ยจะมีคุณมหาศาลให้กับประเทศชาติ
อือฮึ
ประชาชนก็จะสามารถที่จะ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับในการทำการค้าร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้าน
อือฮึ
ซึ่งต้องบอกว่า พม่าก็มีหลายล้านคนนะครับ
ค่ะ
กับกัมพูชา14ล้านคนลาวเนี่ยประมาณ5ล้านกว่าคน เวียดนามเนี่ยประมาณ80กว่าล้านคนเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหมันร้อยกว่าที่มันมีพื้นดินติดต่อกันถึงแม้ความเชื่อมั่นถึงแม้ จะไม่ค่อยดีขนาดไหนแต่คนมันต้องกินต้องใช้
อือฮึ
แต่ถ้ายังปล่อยปละละเลยในเรื่องของสร้างความไม่เชื่อมั่นแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันจะเปิดโอกาสให้กับ สินค้าคู่แข่งขันเนี่ยเข้ามาตีตลาดเราได้แล้วก็เราจะสูญเสียอำนาจการแข่งขันไปทันที
เข้ามา
ด้านดร.ธนิต โสรัตน์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าปัจจุบันมูลค่าการค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศในแถบอินโดจีนมีมูลค่าสูงไม่แพ้ประเทศในภูมิภาคอื่นๆอีกทั้งการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นทำได้ง่ายดังนั้นเรื่องความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านจึงถือเป็นเรื่องที่ภาครัฐน่าจะให้ความสำคัญไม่แพ้เรื่องใดเพราะถ้าประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันก็จะส่งผลถึงเศรษฐกิจโดยรวมของภูมิภาคนี้ได้อีกด้วย
กัมพูชากับไทยเนี่ยในเชิงการค้าชายแดนเนี่ยเราค้ากันปีหนึ่งประมาณ 55,000 ล้านบาท นะ ส่งออกอย่างเดียวเนี่ย 50,000 ล้าน นะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบแล้วเนี่ย ดุลการค้าสินค้าไทยที่ไปกัมพูชาอันนี้ที่ผ่านศุลกากรนะ ไอ้ที่ไม่ผ่านนี่ไม่ ได้พูดถึง เพราะฉะนั้นเรื่องของกัมพูชาซึ่งผมไม่อยากจะขีดเส้นที่กัมพูชาอย่างเดียวอยากจะขีดเส้นทั้ง ภูมิภาคของเราเลยเพราะเราค้าพม่าลาว กัมพูชา นะครับ ในประเทศเหล่านี้เนี่ยเรามีการค้าชายแดนปีนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาแล้วกัน 770,000 ล้าน คิดเป็นไปประมาณสักเท่าไหร่ประมาณ 7.7% ของ GDP ใหญ่มากนะเกือบ 800,000 ล้านเนี่ยแล้วก็เข้าใจว่าปีนี้ถ้าโตใกล้เคียงกับปีที่แล้วประมาณ 35% ตีสักแค่ 30% เนี่ยการค้าชายแดนของเราปีนี้จะโตจะมีขนาดประมาณ 950,000 ล้านถ้าเทียบแล้วเนี่ยเท่ากับ 9.4% ของ GDP นะครับแล้วก็เป็นการส่งออกของเราเนี่ยประมาณสัก 5.5 ล้านล้านมันเป็นเรื่องของการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านอนุอินโดจีนเนี่ยเกือบล้านล้านบาทเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลที่ตรงนี้ด้วยนะครับถึงแม้ว่ากัมพูชาเราดูเหมือนกับการ ค้าขายกับเขาเนี่ยน้อยแต่ว่า 50,000 ล้านไม่ใช่น้อยแล้วก็เป็น 50,000 ล้านที่เราได้เปรียบดุลการค้า นะเกือบแค่ 45,000 ล้านใช่ไหมนั้นอันนี้ผมคิดว่าถ้าเทียบกับประเทศอะไร พม่าเนี่ยดูเหมือนตัวเลขมากนะ130,000 ล้านค้าขายกับพม่าแต่เราขาดดุล การขาดดุลนะครับแล้วก็ลาวเหมือนกันนะครับลาวเราก็ ขาดดุลการค้า นะครับนั้นผมคิดว่า ประเด็นนี้รัฐบาลต้องมียุทธศาสตร์นะครับเพราะว่าเรายังไงการค้ากับอาเซียนเนี่ยหมายว่ากับเพื่อนบ้านแล้วก็ในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้สัดส่วนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งถึง 23% คือมากกว่าสหรัฐอเมริการวมยุโรปแล้วนะครับคืออเมริการวมยุโรปทั้งสองประเทศใหญ่ๆเนี่ยยังไม่เท่ากับสัดส่วนที่เราค้าขาย กับอาเซียนนะแล้วในนั้นเนี่ยตั้งเกือบล้านล้านบาทเนี่ยเป็นการค้ากับประเทศที่ติดกับบ้านเราฉะนั้นประเทศสินค้าของเราเนี่ย คือค้าขายกับประเทศพวกนี้เนี่ย ง่าย นะไม่เหมือนเราจุกจิกค้าขายกับยุโรปมีเรื่องมาตรฐานแรงงานมาตรฐานสิ่งแวดล้อม NTB หมายว่ามาตรการกีดกันทางภาษีจุกจิกไปหมดนะ ค้าขายอเมริกาเราก็ทราบมีปัญหามากญี่ปุ่นก็คุณภาพโอ้จะเป็นจะตายกันแต่เราค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยง่าย แล้วก็ราคาต่อหน่วยมากกว่าด้วย เพราะการแข่งขันมันต่ำนะการแข่งขันมันต่ำเนื่องจากเขาติดกับบ้านเราถนนเราเข้าไปในเมืองเขาเลยแต่ประเทศอื่นนี่ต้องใส่เรือใส่อะไรมาโลจิสติกกินหมดงั้นผมคิดว่า เรื่องเราต้องแยกปัญหา นะคือต้องแยกปัญหาเรียก border conflict คือปัญหาที่มีความขัดแย้ง ทางชายแดนเนี่ยออกจากปัญหาเศรษฐกิจ
อย่ามาดูเรื่องการค้าการขายกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของเมืองกรุงแล้วก็เมืองใหญ่ๆค่ะศูนย์การค้าเล็กๆนะคะที่เรียกว่า Community Mall ซึ่งเดิมนั้นใครๆคิดว่าจะมาเร็วไปเร็วแต่ปรากฏว่าอยู่ยงคงกระพันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเขาเรียกว่า Community Mall นั้นโดนใจผู้บริโภคแล้วก็มีความเด่นด้วยนะคะวันนี้เรามาวิเคราะห์ถึงความสำเร็จในเรื่องนี้กันกับกูรูทางด้านการตลาดของเราพี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์ในช่วง Mart in Trend ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วง Mart in Trend เดือนสุภีพงษ์พาณิชย์ก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ หลายวันก่อนนั้นก็เห็นว่ามีคนเนี่ยมักจะนิยมไปช้อปปิ้งตามแหล่ง Community Mall เยอะมากนะคะเพราะว่า เริ่มเกิดเป็นดอกเห็ดแล้วนะคะเป็นเพราะอะไรเพราะว่า Community Mall เนี่ยสามารถที่จะใช้เนื้อที่เพียงไม่มากมายนะคะไม่กี่ไร่และขณะเดียวกันเนี่ยการลงทุนเนี่ยก็ถือว่าต่ำมากเพราะว่าไม่จำเป็นต้องลงทุนขั้นมากมายมหาศาลสมัยก่อนเนี่ยจะทำห้างทีหนึ่งก็ถือว่าจะต้องแบบให้ครบวงจรให้เบ็ดเสร็จในตัวเดียวกันและแถมเนื้อที่ต้องใช้มากมายนะคะณวันนี้ Community Mall เนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะคะเกิดขึ้นเยอะทีเดียว เป็นจำนวนกว่า100แห่งทั่วกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะแต่นั้นก็ยังมองเห็นว่าการเป็น Community Mall เนี่ย บางครั้งเนี่ยก็ยังไม่ได้ ตอบโจทย์ที่ดีนักเนื่องจากว่าบางแห่งเนี่ยบางทีก็ทำมาเนี่ย ที่ อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรปิดตัวเองไปเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะ ทำการตลาดคือบางทีเนี่ยต้องดูถึงไลฟ์สไตล์ต้องดูถึงกลุ่ม Target Group ด้วยนะคะว่าย่านนั้นหรือแหล่งนั้นเนี่ยมีคนประเภทไหนบ้างแล้วไลฟ์สไตล์เป็นอย่างไรนั้นบางแห่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องปิดตัวเองไปนั้นก็คิดว่าผู้ที่ยังคิดจะทำอยู่เนี่ยก็คงจะต้อง ศึกษาในรายละเอียดให้ถ่องแท้ก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ยก็จะล้มหายตายจากไปเยอะเพราะว่าจะเห็นว่าคนปัจจุบันเนี่ยก็อาศัยความสะดวกบางคนบอกว่า ซื้อบ้านอยู่ตามชานเมืองหรือไม่ก็ไปตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนภูมิภาคต่างๆนั้นจะเห็นว่า หลายคนก็จะ enjoy ไม่อยากเข้าเมืองนั้น Community Mall ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมเนี่ยเราเห็นมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังในสำหรับ ผู้ที่เป็นเจ้าของหรือผู้ที่เป็นเจ้าของโครงการและคิดที่จะทำเนี่ยฉันมองว่าต้องศึกษาให้ดีๆนะคะ แต่ที่เห็น ประสบผลสำเร็จก็มีมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของทาง สยามฟิวเจอร์นะคะหรือทางช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีก็ถือว่าได้แบ่ง ส่วนแบ่งตลาดออกไปส่วนหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ ใช้บริการ Community Mall ก็หวังว่า ในเมืองไทยเรานี้ก็เกิดขึ้นแล้ว100 กว่าแห่งก็ หวังว่าเจ้าของธุรกิจต่างๆก็คงจะประสบความสำเร็จแล้วก็ระวังนิดนึงในเรื่องของการทำการตลาดในเรื่องของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายชัดเจนเพียงใดนะคะแล้วก็ถูกโฉลกถูกต้องกับไลฟ์สไตล์ของกลุ่มนั้นๆ เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะในช่วง Mart in Trend พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ความสำเร็จของทุกธุรกิจนั้นขึ้นอยู่กับเรื่องของการตลาดอย่างแท้จริงนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทุกธุรกิจค่ะ เราพักกันสักครู่ค่ะ แล้วช่วงหน้าจะเป็นช่วงของ Social News ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งสามารถทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จได้นั่นก็คือเรื่องการทำประชาสัมพันธ์แล้วก็โฆษณานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการจัดงานหลายงานเกิดขึ้นในแวดวงสังคมในช่วงหน้าเรามาติดตามชมกันค่ะ
ครั้งแรกกับขบวนหุ่นลอยฟ้าระดับโลกที่น่านฟ้าไทยในกรุงเทพมหานคร
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบคนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละมองหาแต่ตู้ SCB ก็พอค่ะ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24